ไอ้เจ๋ยสวัสดีผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Outlast นะครับ ภาคแรกด้วยนะ ถือเป็นเกมเก่าพอสมควรแล้วนะครับ เราหยิบจับเกมนี้มาเล่นกันดีกว่าไม่ต้องพูดมากเสียเวลาเราเล่นเลยดีกว่า New Game ใช่ไหม เลือกความยากง่ายได้นะครับ เราเลือกเป็น ถ้าเป็นผมเล่นนะ เกมแบบนี้มันไม่ขนามือผมหรอกครับ เราต้องเล่นกันแบบโหมดยากๆหน่อยใช่ไหม Outlast นะครับ เป็นเกมแนว Horror นะครับ เป็นเกมที่เลือดสาดบ้าบิ่น มีการ เนื้อหารุนแรงนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ เอาวะ มาละ หมุนติ้วติ้ว ผมไม่ค่อย จริงๆ ผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีนะครับ อยู่บ้านก็อยู่คนเดียว เวลาทำอะไรก็ทำคนเดียวตั้งนาน ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะ
Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
กระทบอะไรผมได้ มาแล้วครับ
I urge ranchers and breeders
แต่ตอนนี้คือ
this weekend seminar on
เสียงเพลงดังมากเลยว่ะ ขอผ่อนแป๊บนึงนะ เสียงกราฟิกอย่างดังผ่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อ ตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถไปที่ไหนสักที่นะครับ ที่กลางป่ากลางเขากลางดงไม่รู้จะทำอะไร แต่มันก็ดังยังดังอยู่ดีว่ะ อีกหน่อยแล้วกันนะ ไม่ถือโทษโกรธกันเลยครับ โอเค เท่านี้นะครับ เราขับรถมากลางป่ากลางเขาเปิดขึ้นวิทยุ FM 107.9 ขึ้นเพลงวะเนี่ย ทำไมไม่เปิดเพลงแล้วเปิดวิทยุวะเนี่ย แล้วเขามาทำอะไรคนเดียวในกลางป่าวะเนี่ย ถามจริง ตอนนี้กำลังขับมานะครับ โอ้โห ไฟหน้าสว่าง สว่างฟ้ามาก เราอยู่ที่เมาส์ เมนซิปอะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน คฤหาสน์เหรอ เรามาที่คฤหาสน์นะครับ ไม่รู้ว่ามาทำไม มาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตาม แต่ตอนนี้คือเรามาแล้ว เอา จอด แต่ไม่ดับเครื่อง ดึงเบรก อ๋อนี่ไง เปิดไฟรถ คือเรามาก่อน เอกสารเหรอ ปึ๊บ วันที่ 17 กันยายน 2013 ส่งมาจาก 102-601-10756 mewmail.com เหรอ ชื่อไฟล์ ลงท้ายเป็นคุณนะ คุณไม่รู้จักฉัน แต่ช่วยทำให้มันไวๆหน่อยละกัน ฉันทำงานที่นี่มา2 สัปดาห์ในฐานะ ที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ ที่ Make Up Make Up นี่น่าจะเป็นชื่อสถานที่นะครับ น่าจะเป็นบริษัทอะไรประมาณนี้ ฉันก็ไม่ได้สนใจมันสักเท่าไหร่ อะนะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ที่น่ากลัวมาก ฉันไม่ค่อยเข้าใจมัน ฉันไม่เชื่อ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ด็อกเตอร์พูดถึงความฝันที่หลับลึก มีบางสิ่งบางอย่างรอพวกเขาอยู่ที่หุบเหว ผู้คนเจ็บปวดกับเรื่องนี้แล้ว Murkoff ก็ได้เงิน เราต้องเปิดโปงมัน ไป มาถึงที่นี่แล้ว อะไรไม่ความยุติธรรมเราก็ต้อง ทำให้มันยุติธรรมสักเอ้ยมีกล้อง อะไรอ่ะ ดูกล้องเหรอ อุ้ย อัดวิดีโอแล้วครับ ส่องซูม อุ้ย เปิดแฟลชได้ เปิดแฟลชอะไรวะ เปิดแฟลชได้ ลงมาจากรถแล้วครับ อุ้ยฟ้าผ่า โอ้คฤหาสน์ มีเสียงหมาหน อะไรอ่ะ เดี๋ยว ขังเราซะแล้ว มันปิดได้ไงอ่ะ มันไม่มีคนไม่ใช่หรอ แล้วเราขับรถอะไรมาเนี่ย อุ้ย มีเงา เราเป็นผู้ชายนะครับ ดูทรง อุ้ยนั่งยอ อุ้ย โยก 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 เราขับรถอะไรมา เราขับรถกระบะมานะครับ เราต้องไปข้างหน้าปะ เดี๋ยวเรามีนี่มีอะไรไหม นี่เหมือนเป็นที่เก็บยามดูไม่ได้ด้วย ดูอะไรวะเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางเข้าปะ แล้วเราเข้าไงอ่ะ มันล็อกอ่ะ อุ๊ย กด E เพื่อ อ๋อ นี่ไง ถ่ายนะครับ กด E เพื่อถ่าย อุ๊ย F เปิดแฟลช ลูกกิ้งเมาส์เพื่อซูมได้ อุ๊ย อะไรวะ อ๋อ ยก ยก อ๋อ ยก หลบได้นะครับ ปุ๊บ ปั๊บ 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 แต่เมื่อกี้อะไรวะ เปิดได้ไหม คลิก เพื่อคลิก อ๋อ คลิกซ้ายเพื่อทำการเปิดประตู ปึ๊บ แม่คฤหาสน์ใหญ่โตซะเหลือเกินนะที่นี่ แต่ไม่มีคนมาต้อนรับเราเลย เราแอบเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย แอบเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมาย เราไม่ได้ขอสถานที่มาหรือเปล่า ต้นไม้ใหญ่มาก ทางเข้า เราจะเข้าทางตรงนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย ลมพัด ลมเซ ลมเพลมพัด มาลมเพลมพัด ลมยัด ลมเซอะไรตอนนี้ เราควรไปไหน เราควรไป รถทหารปะเนี่ย เป็นรถเหมือนวิจัยอะ รถวิจัยอะไรสักอย่างอะ มาจอดที่หน้าคฤหาสน์ที่เมาส์ เมนชิป เมดชิป ออสเลม ที่เมาส์นี่หรอ ดูไม่ได้หรอ นี่ไง ที่เพื่อ อุ๊ย คลิกขวาเพื่อถ่าย เปิดได้ไหม ล็อก ล็อกอีกแล้วเหรอ มันล็อกแต่หน้าประตูอะนะ ประตูล็อกอ่ะเราเข้าทางอื่นได้ไหมวะ เราเข้าทางข้างหลัง อุ๊ยนี่ประตู นี่ครับ ทางนี้เข้าได้ทางนี้เข้าได้นะครับ กดนั่งเพื่อคานออกไป อุ้ย มันเป็นเหมือนมีใครมาทำไว้ปะเนี่ย แล้วก็ให้เราทางเข้าทางออกอ่ะ จากดูนี่จะเป็นคนทำทางเข้าไปนะครับ เพราะว่าเหล็กมันงอเข้ามา ไปไหนต่ออ่ะไปนี้อ่ะ ขึ้นบันได ล็อกอ่ะ โอ้ประตูหลังก็ล็อกประตูหน้าก็ล็อก ชัดแล้วว่าเราแอบเข้ามา คลิกขวาประตู โอ้โห ซูมได้ด้วยกดลูกกลิ้งเมาส์นะครับ นี่เป็นทางน้ำบันไดอ่ะขึ้นได้อ่ะโอ้ สวยเลย ดูจากการกระทำ <laughs> ของตัวที่เราเล่นแล้วไม่น่าจะเป็นเข้ามาโดยได้รับการอนุญาตนะครับน่าจะเป็นการจัมป์ตก น่าจะเป็นการแอบเข้ามา โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ในเมื่อเรามาแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงที่สุด เรามาเปิดเผยเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับที่นี่ ที่ทำไว้กับผู้คนเพื่อหาเงิน ดูจากรูปร่างแล้วเราต้องเข้าไปในนี่จริงๆแต่ เรากลัวที่ไหนครับ คนอย่างเราไม่เคยกลัว คนอย่างเราไม่เคยกลัว กลัวเปิดแฟลชกด F เหรอ นี่ครับ ค่อยเดินได้ไหมย่อเดิน ย่อเดิน แม่แค่นี้อย่าทำเป็นกลัวเลย มันไม่เคยหวั่นไหวอะไรเราหรอกครับนะพูดเริ่มติดละ คลิกซ้ายเพื่อเปิดประตู อุ๊ยผิดได้ค่อยๆเปิด ค่อยเปิดออกค่อยๆเปิด เฮ้ย นี่ครับเริ่มมีไฟละ ตรงนั้นไม่มีคน ตรงนี้ เราเอาออกมาดูด้วยตรงนี้ไปไม่ได้นะครับตรงนี้เหมือนจะเป็นทาง อุ้ย ทำไมทำหน้าทำตาถ่ายรูป ทำหน้าอย่างเงี้ยวะ อันนี้ผ้าม่านอันนี้ เหมือนจะเป็นห้องรับแขก เหมือนจะเป็นห้องรับแขกนะครับแล้วคือเสียงเหี้ย เสียงอะไรอ่ะ ใครเปิดทีวีวะเมื่อกี้เราเข้ามาไม่ได้เปิดไม่ใช่หรอ ไม่รู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นั่นเป็นทางที่เรามา เราต้องไปทางนี้ ทางนี้เป็นห้อง กด move the gap ทางนี้เหมือนเป็น เลือดเต็มอย่างนี้วะ นี่เหมือนเป็น ที่เก็บเอกสาร เฮ้ย อะไรอะ ดูไม่ทัน กด R เพื่อ อ๋อ โอ้เป็นคล้ายๆแบตหรือเปล่า น่าจะเป็นแบตนะครับ ดูไม่ได้อ่ะ อุ้ย นี่ไง เราถือกล้อง ผู้ชายถือกล้อง ผู้ชายถือกล้องมักเท่เสมอ เลือดเต็มเลือดสาด มี รอยมือรอยเท้า ประตูเปิดได้หรือเปล่า ประตูเปิดได้ มีเสียงโทรศัพท์ เหมือนจะเพิ่งวาง เราดูได้ไหม เราดูได้ กด J เพื่อเช็คโน้ต Make up setting number 174อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงอายุ น่าจะเป็นคล้ายๆแบบข้อมูลผู้ป่วยนะครับ นี่จะบิลลี่ ผู้ป่วยนี่ชื่อบิลลี่หรือเปล่า เออ เป็นศัพท์ทางการมากอะ อ่านไม่ออกซะด้วย <laughs> เออ น่าจะเป็นคล้ายๆข้อมูลผู้ป่วยนะครับ เออ ที่นี่เหมือนจะเป็นที่โต๊ะทำงานของหมออะไรเงี้ย น่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้าปะ ตรงนู้นไม่มีคน เราต้องเดินตาม อุ๊ย ตกใจเงาตัวเองก็ได้ แม่ มันมีคนเข้าห้องน้ำครับ แล้วไม่รู้ซะด้วยเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย มันเข้าไปแล้ว แน่นอนครับว่าเราจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันมีคนเข้าไปแล้ว ที่นี่คืออะไรอะ เหมือนมีเสียงอะไร The Jump อุ๊ย ขึ้นไป โอ้ย มืดมาก เปิดแฟลชได้นะครับ สับสนว่าจะเปิดแฟลชหรือเปิดแฟลชอะไรเนี่ย อุ้ย คนเข้าไปในห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องน้ำนี่ มันคนละห้องกับห้องเมื่อกี้เลยนี่หว่า ใครเข้าไปอ่ะ เป็นผู้ชายอ่ะ เรารอดู เราดูได้ไหมว่าเขาไปทำอะไรอ่ะ ไปหน้าต่อ แล้วเราคานมาอย่างนี้นะ ไม่กลัวตกเลยอ่ะ ยังอยากดูอยู่อ่ะ มีอะไรอีกไหม น่าจะมีแล้วนะครับ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอ้ย มา ประตูนี้ล็อก ห้องสมุด เปิดเข้าไป เหี้ยอะไรเนี่ย ใครตายอ่ะ หัวขาดเลย นิ้วคนเหรอ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะอะไรวะเมื่อกี้กูตกใจ ไปไหนต่อ ดูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้ยไป เดี๋ยวนะมีคน คุยกัน ข้างล่างปะ โอ้โหอะไรวะเปิดแฟลชต่อ ไปที่นี่ปะ ห้องน้ำ เดี๋ยวนะคงไม่ใช่ห้องเมื่อกี้ที่กู โอ้มืดมาก กระจกแตกอะไรวะเนี่ย พิกอัพเก็บมาไม่รู้ว่าคืออะไรเราเก็บไว้ก่อน ไอ้เหี้ยคือแบบ ไม่ได้อะไปไม่ได้แต่เมื่อกี้เหมือนมีคนคุยกันล่างนะครับเราควรจะไปเช็คเปล่า ตรงนี้ไปได้ไหมเปิดไม่ได้ล็อก คนหัวขาดอะ ใครเขาทำ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ใครร้องเพลงวะ ตูนอ้วนนั่นมันคือใครอะ มันไม่เหมือนคนเลยครับอุ้ย
And who are you then?
คุณเป็นใคร อะไรวะ
I
อุ้ยเอากล้องเราไปด้วย
see. Merciful God, you have sent me an apostle.
อุ้ยลืมเปิดซับ
Life, son.
มันเกมอะไรวะนี่ที่กูมาเล่นเกมอะไรเนี่ย